สวัสดีค่ะ นี่คือ KnowledgeFromBook นะคะ เรื่องราวน่ารู้ที่ซ่อนอยู่ในหนังสือนะคะ วันนี้ยังอยู่กับหนังสือเล่มที่สามแล้วนะคะ ของนักเขียน Leo Babauta กับหนังสือ The Power of Less หรือทำน้อยให้ได้มากนะคะ เป็น episode ที่สี่แล้วนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะมานำเสนอเนี่ยจะเป็นเรื่องกุญแจสำคัญกับงานสำคัญนั่นเองนะคะ ซึ่งเอ่อ Leo Babauta เนี่ยได้เขียนในเล่มนี้นะคะ ถึงเรื่องของ เออเรียกว่าอะไรอ่ะ ความสำคัญกับสิ่งสำคัญอะไรประมาณนี้ก็คือแบบ เรียกว่าอะไร มีเทคนิคในเรื่องของการ เป็นข้อสำคัญนะ ในการที่คุณโฟกัสจะทำสิ่งที่คุณกำลัง กำลังทำกำลัง เป้าเป็นเป็นเป้าหมายอยู่ที่กำลังอยู่ในตอนนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด หก ข้อด้วยกัน ซึ่งเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ Leo Babauta เนี่ยบอกว่าสามารถใช้ได้กับการใช้ชีวิตนะฮะว่า ในหนึ่งวันหรือว่าในในเป้าหมายที่เรากำลังจะทำอะไรอยู่เนี่ยมันมี keyword สำคัญอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่ เราควรจะต้องระบุงานที่สำคัญที่สุดออกมาในตอนเช้า งานในตอนเช้าเนี่ยมันจะมีเวลาที่มันลดทอนลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าบางบางทีเนี่ย เช้าห้าโมงหรือว่าอะไรเงี้ย บางทีมันด้วยเวลาด้วยการหมุนหมุนของโลกใบนี้ที่มันรวดเร็วด้วยเทคโนโลยีที่มันสะดวกสบายเนี่ย บางทีเนี่ยเวลาตอนเช้าเวลาเตรียมตัวมันแทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยลอง สมมติว่าถ้าก่อนนอนหรือว่าแบบหรือกำลังจะตั้งเป้าหมายตอนเช้าว่าเราควรจะทำอะไรเนี่ย คือตีห้ากับตีแปดเวลามันก็ไม่ได้เยอะมากทุกวันนี้เพราะว่ายิ่งถ้าแบบถ้าทำงานในในเมืองใหญ่เนี่ย มันก็ต้องมีปัญหารถติดอะไรประมาณนี้หรือแบบมันอาจจะมีปัญหากินอาหารเช้าสารอาหารไม่เพียงพออะไรประมาณนี้หรือแบบกิจวัตรตอนเช้าเตรียมตัวออกไปทำงานขับรถอะไรประมาณนี้บางทีมันก็ มันก็กินเวลาไปเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ระบุสิ่งที่สำคัญในตอนเช้าก่อนว่าเราควรจะทำยังไงเช่นเราควรจะกินอาหารเช้ามากเท่าไหร่ เราควรกำลังเราควรจะตื่นนอนเท่าไหร่ที่จะทำให้ชีวิตในกิจวัตรในตอนเช้าสามารถทำได้ ทำได้ครบถ้วน โดยที่ ยังมีเวลาเหลืออยู่ที่จะต้องไปในที่ทำงานให้ทันเวลาหรือทำอะไรให้ชัดเจนเท่านั้นเอง ต่อมาข้อที่สองนะคะจำกัดตัวเองให้อยู่กับงานสามอย่างซึ่งอันนี้เป็น keyword สำคัญของหนังสือเล่มนี้ก็คือลองเลือก งานที่สำคัญใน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 วันนี้อย่างน้อยสักสามอย่าง และทำงานที่หนึ่งอย่างแน่วแน่เสร็จก็งานก็ทำงานที่สองให้เสร็จแล้วนะครับทำงานที่สามให้เสร็จ ไม่ใช่ว่าทำงานที่หนึ่งใกล้จะเสร็จแล้วไปทำที่สองแล้วเสร็จแล้วค่อยกลับมาทำที่หนึ่งอะไรประมาณนี้คือบางคนก็หนึ่งก็ไม่เสร็จสองก็ไม่เสร็จไปสามเลยอันนี้ก็มีบางทีมันมันมันเป็นเรื่องที่พูดในตอนแบบ episode ต้นๆแล้วว่า ทำหลายอย่างเนี่ยนอกจากจะทำให้สุขภาพเราแย่แล้วนะบางทีเราไม่ได้โฟกัสและอาจจะผิดพลาดก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างน้อยสักสามอย่างลองตั้งเป้าหมายดูนะคะแล้วเราก็จะชีวิตก็จะเรียบง่ายขึ้นต่อมานะคะก็คือข้อสามตรวจสอบให้แน่ใจว่างานที่สำคัญที่สุดนั้นเกี่ยวข้องกับเป้าหมายที่หรือเกี่ยวข้องกับหนึ่งในในโครงการสำคัญสามอย่างหรือเปล่าก็คือมันต้อง ทำแล้วแล้วเนี่ยก็ต้องเช็คต้องตรวจสอบว่า เราทุ่มเทกับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่หรือเปล่านะคะในเป้าหมายที่เรากำลังทำอยู่นั้นนะคะก็คือ เออสมมุติว่าถ้ากำลังกำลังจะเลือกเนี่ยไม่ใช่แค่แบบว่าทำงานอะไรนะเราต้องบอกว่า ในงานหนึ่งงานในหนึ่งในสามอย่างหรือทั้งสามอย่างที่เรากำลังตั้งเป้าหมายอยู่เนี่ย มันสำคัญกับเราและมันมีผลกระทบอะไรบ้างมันจะมีผลต่อตัวเองอย่างไรถ้างานนั้นมันสำเร็จขึ้นมา มันต้องใช้ความคิด แล้วก็ต้องใช้สติแล้วก็ต้องหาเหตุผลให้ได้ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำจริงๆนั้นเนี่ย มันมีเหตุผลอะไรที่จะทำให้คุณนั้นต้องโฟกัสกับมันอย่างจริงจังและตั้งใจทำสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญทั้งสามเรื่องเลยเพราะว่ามันจะทำให้เรา เออเรียกว่าอะไรเรามีพลังในการแบบว่าโฟกัสกับมันอย่างเต็มที่นะฮะกับสิ่งนั้น ต่อมาก็คือข้อที่สี่แล้วจดจ่อกับงานทั้งสามไปจนกว่าจะเสร็จโดยที่ไม่ต้องสนใจกับสิ่งอื่นๆ ก็คือหนึ่งเสร็จก็ไปสองต่อสองต่อก็ไปสามเลยไม่ใช่ หนึ่งเสร็จแล้วมาคิดอีกทีก็คือตัดสิ่งที่มันไม่ใช่อ่ะสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับงานแม้ว่ามันจะสำคัญหรือไม่สำคัญก็ตามเลือกมาสามอย่างและเป้าหมายก็ตรงนั้นเลยก็คือจดจ่อสามอย่างต่อเนื่องเลยไม่ใช่ว่า ทำงานอยู่ดีๆ ก็มีงานที่สี่มามาคั่นกลางเราก็จะไม่ได้โฟกัสอย่างเต็มที่อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ หรือแล้วคุณจะมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นหรือคุณจะมีงานที่สี่ที่ห้าอะไรอ่ะก็เราก็จะได้มีสติอย่างเต็มที่แต่ว่าสามอย่างเนี่ยคือข้อจำกัดที่หนังสือเล่มนี้บอกแล้วก็ทำให้เสร็จไปทีละอย่างทีละอย่าง แล้วเราก็จะมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ข้อที่ห้าค่ะทำงานที่สำคัญที่สุดตั้งแต่ตอนเช้าก่อนจะทำสิ่งอื่นอันนี้ก็คือ สมมุติว่าถ้าตอนเช้าเนี่ยมีงานสำคัญอะไรอย่างแบบสมมุติว่า กินอาหารเช้า อะไรอย่างเงี้ยตื่นนอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องโฟกัสกับสิ่งเหล่านั้นอย่างเต็มที่กินอาหารเช้าก็จดจ่อกับการกิน ทำงานอะไรอยู่ก็จดจ่อกับงานนั้นแล้วก็เอ่อ โดยเฉพาะกิจกรรมตอนเช้าเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากก็คือแบบ ลองหากิจกรรมกิจวัตรอาจจะออกกำลังกายก็ได้กินอาหารเช้าก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่ทำตอนเช้าแล้วคุณรู้สึกว่ามันน่าจะช่วยให้มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นแล้วทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็โฟกัสก่อนที่จะเข้าสู่โหมดการทำงานที่จริงจังสักทีแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อคุณทำงานกับงานที่สำคัญขอให้แน่ใจว่าคุณทำไปทีละอย่างและจดจ่อกับงานอย่างนั้นดังกล่าวอย่างชัดเจนก็คือ อันนี้ข้อนี้สำคัญก็คือว่าสิ่งสำคัญมามาถึงเมื่อไหร่ถ้ามาถึงทำงานสำคัญเมื่อไหร่ ต้องแน่ใจก่อนนะว่า เราต้องทำอย่างมีสติทำไปทีละอย่างทำไปทีละเรื่อง ทำเรื่องหนึ่งอย่างตั้งใจเรื่องที่สองตั้งใจและเรื่องที่สามอย่างตั้งใจเพราะว่าถ้าทำแบบสเปะสปะหรือว่าแบบมีสี่ขั้นหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยบางทีมัน เราอาจจะไม่มีมีไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานก็ได้แล้วก็จิตจิตใจมันก็จะจดจ่อกับงานที่ไม่มี ไม่มีความก้าวหน้าไม่มีความคืบหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีมันอาจจะส่งผลทำให้เราเนี่ย เออมีอะไรมีสุขภาพจิตที่แย่ลงมีสุขภาพกายที่เสื่อมถอยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทั้งหมดหกข้อหก keyword สำคัญเนี่ยต้องทำอย่างต้องทำอย่างมีเป้าหมาย มีสติแล้วก็มีมีมีจิตใจที่แน่วแน่จริงๆโดยเฉพาะสามอย่างที่เราเลือกมาหรือกิจกรรมตอนเช้าเนี่ยสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะให้ชีวิตเราเริ่มยังไง เริ่มตั้งแต่แบบสิ่งสำคัญในตอนเช้าก่อนแล้วก็พอมาถึงที่ทำงานเนี่ยก็เลือกงานที่มันสำคัญจริงๆแล้วก็ตัดสิ่งที่ไม่สำคัญนี้ออกไปเพื่อที่จะได้ทำงานและโฟกัสกันอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เป้าหมายนี้สำคัญมากๆเพราะขอฝากคุณผู้ฟังว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณแล้วคุณก็ทำสิ่งนั้นอย่างตั้งใจค่ะ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวน่ารู้จากหนังสือ The Power of Less นะคะหรือว่าทำน้อยให้ได้มากของคุณ Leo Babauta นะคะ ก็ถือว่าเป็นหนังสือ ที่ขายดีที่สุดเล่มหนึ่งของสำนักพิมพ์ WeLearn นะคะแล้วก็เอ่อขายดีใน Amazon ด้วยนะคะแล้วก็เพราะว่ามีข้อคิดมีเรื่องของการดำเนินชีวิตที่ เรียกว่าอะไรทรงพลังแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับหลายๆคนที่จริงๆเล่มนี้มันก็พิมพ์แล้วก็วางขายมาหลายปีแล้วแต่ว่า ก็เชื่อว่าคนที่เคยอ่านอาจจะอาจจะซื้อมาอ่านแล้วหรือว่าอาจจะเคยอ่านมาแล้วอันนี้ก็ลองเอาข้อมูลหรือเทคนิคดีๆจากหนังสือเล่มนี้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันกันได้นะคะโดยที่หนังสือเล่มนี้สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ด บี ทู เอส ในอินนะคะหรือไม่ก็อาจจะมีที่คิโนคุนิยะก็ได้นะคะหรือไม่ก็เออช่องทางเว็บไซต์ออนไลน์ของร้านหนังสือก็ได้นะคะหรือรวมไปถึงแอปพลิเคชัน Shopee Lazada นะคะของช่องสำนักพิมพ์ WeLearn ก็คือ WeLearnbook นั่นเองนะคะเพราะว่า ก็จะมีหนังสือใหม่ๆ หนังสือดีๆของ WeLearn ในราคาที่ถูกกว่าในร้านหนังสือทั่วไปด้วย แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางด้วยสำหรับคนที่อยากจะได้ส่วนลด แล้วก็ได้หนังสือจากสำนักพิมพ์จริงๆ ดับเบิลยู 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 ดอท วีเลิร์นบุ๊ค ดอท คอม นะคะ ก็ซื้อทุกเล่มในแต่ละเล่มลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางสำหรับ KnowledgeFromBook หรือหรือคอนเทนต์อื่นๆในใน channel ของลูกยอยศกร ไม่ว่าจะเป็นลูกยอพอดแคสต์นะคะ เอ่อ อาร์ อาร์ วี พอดแคสต์ อาร์ อาร์ วี หรือพอดแคสต์ Movie อียอ หรือไม่ก็ เอ่อ อีมีคอนเทนต์อีกมากมายใน YouTube นะคะ ทั้ง Reading Short Reading Short อันนี้ก็ติดตามด้วยนะคะ เป็นวิดีโอสั้นๆไม่ถึงนาที แล้วก็ KnowledgeFromBook นะคะ สำหรับ เอ่อ เรื่องราวน่ารู้ที่นำเสนอผ่านการอ่านหนังสือ แล้วก็มานำเสนอใน ในพอดแคสต์นี้นะคะ โดยที่สามารถดูได้นะคะ ที่ YouTube Channel ช่องลูกยอยศกรนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใคร แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ที่รับฟัง episode ในแต่ละตอนอย่างตั้งใจนะคะ อาจจะมีความอาจจะพูดจาแบบสเปะสปะบ้าง วกไปวนมาบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าถ้ามีความผิดพลาดอะไรก็ขออภัย แต่ว่าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยอยากจะมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้เป็นเรียกว่าอะไรพลังในตอนในพลังในกิจวัตรประจำวันที่เราจะได้ทำกันอย่างเต็มที่ แล้วก็รวมไปถึงให้คนที่สนใจที่จะซื้อหนังสือเล่มนี้เนี่ยลองเอาไปอ่านแล้วก็ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณก็ได้ เพราะว่าบางทีการทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในในเวลาเดียวกันมันอาจจะทำให้ชีวิตเราไม่ไม่ไม่เรียกว่าอะไรมีปัญหาหลายๆอย่าง ไม่ค่อยโฟกัสกับมันอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรทำเนี่ยเราควรจะทำอย่างเราเลือกในสิ่งสำคัญก่อนว่าเราควรจะทำอย่างไร แล้วจดจ่อกับมันอย่างเต็มที่ แล้วก็เราหวังว่าเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเติมพลังให้คุณเนี่ยมีจิตใจที่แน่วแน่ในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายด้วยนะคะ ยังไงก็ช่องทางทั้งหมดที่กล่าวมาสามารถหาซื้อได้นะคะ ทั้งทางร้านหนังสือทางเว็บไซต์ออนไลน์ทางแอปพลิเคชัน หรือไม่ก็ทางเว็บไซต์ วีเลิร์นบุ๊ค ดอท คอม ด้วยนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ ช่อง YouTube Channel ลูกยอยศกร support ช่อง เอ่อ support content ของทาง KnowledgeFromBook ไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอย่าลืมนะคะ อีกทีกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ดูคอนเทนต์ใหม่ๆ คลิปใหม่ก่อนใคร เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ฟังนะคะ ติดตามไม่ว่าจะเป็นลูกยอพอดแคสต์หรือไม่ก็ช่อง YouTube Channel ลูกยอยศกรไว้ด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แล้วก็พบกันต่อไปใน อี พี ต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจหรือมีความรู้อะไรที่อยากให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันบ้างนะคะ ก็ขอบพระคุณอีกครั้งแล้วก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ